เสียดายไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
วิวสวยนะตรงนี้
ครับ แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ เจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะคะ
เหมือนเดิมเลยแต่รอบนี้
เหมือนเดิมเลยใช่แต่ว่าตอนเช้านี้เราจะพาเดินป่า
ว้าว
ไม่รู้ว่าจะเดิน
ไปถึงไหน
ไปถึงไหนนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมีมากันแค่2คนเดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปในป่า
น่าเราน่าจะเข้าไปทางนู้นแล้วเราไม่ต้องอ้อมไปฝั่งนู้นใช่ไหมแม่
เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะมันจะมีป้ายอยู่เป็นเส้นทางเดินป่า
เดี๋ยวผม
น้ำตกเจ็ดคตเหนือ 1.2 กิโลเจ็ดคตใต้ 1.6 เจ็ดคตใหญ่ 2.6 ตกหินดาด 1.3 น้ำตกคลองผักหนาม 2.4
กิโลเมตรเลยนะมันจะไปเดินได้เหรอ
ใช่ ไหวไหม
ไหว
ลองเดินดูถ้าไม่ไหวก็กลับ ตอนนี้คือเราจะเดินไป คาดว่าน่าจะไปน้ำตกเจ็ดคตเหนือนะคะซึ่งอยู่ใกล้ประมาณ
1 กิโลเมตร
กิโล คาดว่านะคะไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า
1 เมตร
เพราะว่าไม่มีใครเดินมาเลยมีกัน2คนแม่ลูก
เนี่ยหารอยเท้าอยู่นะครับ
ได้ยินเสียงนกเสียง นกเสียงสัตว์ อยู่บนต้นไม้สูงๆเลยค่ะ
เราควรจะพยายามหลีกเลี่ยงต้นไม้ อาจจะมีสัตว์ร้ายเต็มไปหมด เหนื่อยอยู่แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเหนื่อย
เป็นไงครับรู้สึกไงครับ <laughs> ตกลงเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย
ไม่นะ
ไม่เหนื่อยนะสู้เปล่า
สู้ครับ
อ้าว <laughs> แล้วแม่ดูเป็นไงแม่ดูเหนื่อยไหม <laughs> ไป
ไปต่อ
<laughs> มันไม่ใช่รอย มันเป็นรอยสัตว์แล้ว
สัตว์อะไรอะ
ไม่ได้แล้วเราต้องกลับแล้ว
แสดงว่ามันเดินตรงไปอะดิ ก้ม
ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมทางนะคะ มากับ น้องอีก2คน ตอนแรกกลับไปแล้ว <laughs> ตอนแรกกลับไปแล้วเพราะว่าไม่มีใครเลยตอนนี้เดินกลับมาใหม่ ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวค่ะไป
แต่ตอนนี้เรายังมีความปลอดภัยอยู่ก็คือมีน้ำ
ตอนนี้เราได้ยินเสียงแล้วนะคะ
ขาไปไม่เท่าไหร่ขากลับตาย
โอ้
โอ้ยขาพลิก
ยุงเยอะมากเลย
ขาพลิกแล้ว
ตอนนี้ลงแล้วนะคะ
ขาพลิกแล้ว
เสียงน้ำตกดังแล้วค่ะ
ตาย
เดินเลยค่ะ นี่คือทางลงเริ่มลำบาก
เข้ามาก็ดีแล้วมดไม่กัด ไม่ค่อยเลย ดีแล้วหนูไม่ใส่รองเท้าแข็ง ยังไงเราเดินได้ไหม
นี่ไงน้ำตก
ถ่ายรูปอยู่เดียวนะ
ได้ค่ะ โอ้ นี่ไงน้ำตกเจ็ดคตเหนือ สวยงาม สวยงามมาก อ่ะเร็วครับ ว้าว จริงๆมันไปได้อีกนะคะ ไปได้อีกน้ำตกเจ็ดคตกลางคตใต้แล้วก็คตใหญ่ แต่ว่าเราไม่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเจ็ดคตเหนือนะคะ แล้วก็คงไม่ไปต่อ เดี๋ยวเราเนี่ยค่ะ เราพามาชมคลิปน้ำตกนะคะ พาเดินประมาณ 1.2 กิโล อุ้ยเต่าอุ้ยเห็นเต่าด้วย เห็นเต่าแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายเต่าไว้ให้ดูเห็นไหมลูก เห็นเต่าไหมเดี๋ยว สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พามาเที่ยวน้ำตกเจ็ดคตแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วเพราะว่าป๊าป๊ารอมดนะคะมดมดมดทั้งมดทั้งยุงเยอะมากนะคะ สำหรับวันนี้อะไรสำหรับวันนี้ตั้งใจ Family
ก็พอกันแค่นี้ก่อน
นะอย่าลืม
กดไลค์ กดอะไรต่อ
<laughs> กดอะไร กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม
กดคอมเมนต์
ใช่แล้ว เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะแม่ขอยืมก่อนมด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บาย
บายค่ะ บ๊ายบายน้ำตกเจ็ดคตเหนือ มากเลย